ThaiPBS และเครือข่ายสื่อพลเมือง ชวนทุกชีวิตออกเดินทางกับเรา
นี่คือความเปลี่ยนแปลงของบ้านนอกในยุคใหม่ครับ
เข้าใจต่างจังหวัดในมุมมองใหม่ ติดตามความเป็นไปและการปรับตัวของคนในท้องถิ่นท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง Localist ชีวิตนอกกรุง
นวัตกรรมใหม่ของเครือข่ายผู้ประกอบการเมืองน่าน
การรวมตัวของพวกเราเกิดสังคมผู้ประกอบการสร้างสรรค์ที่ไม่แข่งขันกัน พี่จะเรียกว่าเป็นเรื่องของการทำ Sharing Economy
แบ่งปันวัตถุดิบ ความรู้และอุปกรณ์เครื่องมือ เกษตรกรได้ราคาดี คนซื้อก็ได้สินค้าคุณภาพ
เรื่องราคานี่เราก็เป็นคนตั้งเอานะเราว่า20 บาทแกก็ซื้อตังตลาดว่าไงเราก็ขายอย่างนั้นแหละ
คือเราจะได้ขิงที่ต้นทุนต่ำแล้วคุณภาพของขิงเนี่ยก็ได้มาตรฐานด้านที่2ก็คือเกษตรกรเองที่เขาได้ขายขิงกับเราในราคาที่ไม่ได้ผ่านใคร
ใครมีไอเดียอยากแปรรูป อยากเป็นผู้ประกอบการมือใหม่ ก็มีพื้นที่ให้ทดลอง ไม่ต้องเสี่ยงลงทุนสูงๆ
ผู้ประกอบการบางคนจะมีอาคารผลิต ซึ่งได้มาตรฐานอยู่แล้วมีเครื่องมือเครื่องจักรมีเครื่องไม้เครื่องมือมีแรงงานนะคะ ในขณะที่บางคนมีวัตถุดิบที่ดีทำให้เขาไม่ต้องมาลงทุนทำอาคารแปรรูป
ตอนเนี้ยเราเป็นแค่โรงงานผลิตเห็ดอย่างธรรมดาแต่เราบ่มีโรงงานในการแปรรูปอะครับ ในคลัสเตอร์น่านอะโกรเองอะครับเราก็มีพันธมิตรในการที่จะช่วยเราในการแปรรูปสินค้าออกมา
เกษตรกรต้นน้ำได้ขายผลผลิตราคาเหมาะสม ผู้ประกอบการกลางน้ำได้วัตถุดิบชั้นดี ส่งต่อสินค้าคุณภาพ ให้ผู้บริโภคปลายน้ำ
การรวมตัวกลุ่มของพวกพี่เนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ปลูก กลุ่มผู้ประกอบการผู้แปรรูป ที่ท้ายที่สุดเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนำเสนอส่งมอบสู่ผู้บริโภค พี่ว่ามันไม่ใช่กระแส
นั่นก็คือเรามองว่าถ้าเราสิ่งที่เราทำอะเราอยากให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ชุมชนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คลัสเตอร์น่านอะโกร โมเดลของผู้ประกอบการเกษตรเมืองน่าน จะไปได้ไกลแค่ไหน ชวนมาติดตามใน Localist ชีวิตนอกกรุง วันนี้ครับ วันนี้ผมชวนมาจังหวัดน่านกันนะครับ ในสถานการณ์เศรษฐกิจตกต่ำอย่างทุกวันนี้ ผู้ประกอบการทางการเกษตรที่นี่ เขามีการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายในรูปแบบที่น่าสนใจมากๆ โดยใช้ชื่อว่าคลัสเตอร์น่านอะโกร เป้าหมายหลักก็คือ เพื่อช่วยเหลือกันในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งวัตถุดิบ โรงงานแปรรูป ความรู้ แล้วก็connection
ในสังคมยุคปัจจุบันในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ การที่ผู้ประกอบการอยู่ลำพังคนเดียวเป็นเรื่องที่ยากลำบากค่ะ แม้กระทั่งรายใหญ่พี่ว่าก็ยาก รายเล็กไม่ต้องพูดถึง พวกเราทำเกษตรแปรรูปนะ เราก็เลยคิดว่าเราควรรวมตัวกันเป็นคลัสเตอร์ ซึ่งการรวมตัวของพวกเราเนี่ยก็เกิดสังคมผู้ประกอบการสร้างสรรค์
โดยเรามีเป้าหมายซึ่งเราจะผลิตสินค้าของคนน่าน โดยผลิตวัตถุดิบของคนน่าน แล้วก็ออกไปสู่คือคนน่านได้บริโภคและคนต่างจังหวัดได้บริโภค
คลัสเตอร์น่านอะโกรเริ่มต้นจากหลักคิดง่ายๆเลยนะครับ คือการเชื่อมโยงเกษตรกรกับผู้ประกอบการด้านการแปรรูปสินค้าเกษตร โดยผู้ประกอบการแต่ละคนก็เอาเครือข่ายเกษตรกรที่ตัวเองทำงานด้วย มาแชร์เพื่อเป็นฐานข้อมูลไว้ตรงกลาง และเพื่อนๆผู้ประกอบการที่แปรรูป อยากได้วัตถุดิบหรือสินค้าอะไร ก็จะได้รู้ว่าสามารถหาซื้อได้จากที่ไหน จากเมื่อก่อนต่างคนต่างก็ขายและซื้อจากพ่อค้าคนกลาง ทำให้บางทีเกษตรกรก็ถูกกดราคา ในขณะที่ผู้ประกอบการก็ไม่สามารถควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบ แต่พอมาเปลี่ยนใช้รูปแบบการซื้อขายภายในจังหวัด แบบที่น่านอะโกรกำลังทำอยู่ คนขายก็ขายได้ราคาดี เพราะไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ส่วนคนซื้อก็มั่นใจได้ในคุณภาพและปริมาณ ว่าจะมีสินค้าตามที่ตัวเองต้องการแน่ๆวันนี้ผมชวนมาที่นี่ครับ บ้านมณีพฤกษ์อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นแหล่งปลูกขิงขนาดใหญ่ ลำดับต้นๆของจังหวัดน่านเลยนะครับ เมื่อก่อนชาวบ้านก็ปลูกส่งให้กับพ่อค้าคนกลาง ซึ่งทำให้บางครั้งก็ถูกกดราคาผลผลิต แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผลผลิตส่วนหนึ่งก็มียอดสั่งซื้อมาจากกลุ่มน่านอะโกรด้วยราคาที่เหมาะสม เพื่อจะนำไปแปรรูปต่อครับ ซึ่งวันนี้ผมตามพี่ตูนผู้ประกอบการแปรรูปน้ำจิ้มมาซื้อขิงกับเกษตรกรครับ
แต่สิงหาเนี่ยเกี่ยวไปถึงพฤษภาเนี่ย
สิงหาถึงพฤษภาเลยขิงอ่อน
ให้หมดเลย
อ๋อแล้วช่วงขิงแก่ค่ะ
ถึงแก่ผมว่าแก่ตั้งแต่นี้ไปถึงพฤษภาให้มันหมดอีกส่วนหนึ่งนะ
มันมีช่วง
ระหว่างเก็บขิงพ่อสุชาติ ซึ่งเป็นเกษตรกรชนเผ่ามงที่นี่เล่าให้ฟังครับว่า เมื่อก่อนขายส่งให้กับพ่อค้าคนกลางอย่างเดียว แต่ถึงอย่างนั้นก็เจอปัญหาหลายอย่างเหมือนกันครับ
คือว่าของไปถึงไม่ได้ของไม่ได้เงิน บางคนนี่ปีหนึ่งได้เงิน บางคนนี่ 2-3 เดือนได้เงินอย่างนี้ช้า
แต่ถ้าซื้อกับพี่ตูนไอ้ขายให้ตูนพี่ตูนนี่ก็ได้เลยนะ
ได้เงินเลย ขายแกจะขายได้วันไหนก็ไม่รู้แต่แกโอนเงินมาแล้ว เรื่องราคานี่เราก็เป็นคนตั้งเอานะพี่ตัวไม่ว่าหรอก เราว่า20 บาทแกก็ซื้อ ตังตลาดว่าไงเราก็ขายอย่างนั้นแหละ
เพื่อนๆในกลุ่มคลัสเตอร์เนี่ยค่ะเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ขิงเยอะเนี่ยลองมาดูบนดอยมณีพฤกษ์เนาะเพราะว่าบนดอยมณีพฤกษ์เนี่ยเป็นที่เพาะปลูกขิงพี่ก็เลยขึ้นมาบนดอยลองสอบถามก็เลยเจอ คุณพ่อเป็นคนที่เขาปลูกขิงจริงเองพี่ก็เลยมาติดต่อแล้วก็ซื้อขิงมาตลอดส่งผลนะคะมันเป็น2ด้านเลยด้านแรกก็คือเป็นฝั่งพี่ก็คือเราจะได้ขิงที่ต้นทุนต่ำเพราะว่าเรามาซื้อแบบในเกษตรกรที่เขาเพาะปลูกจริงๆแล้วคุณภาพของขิงเนี่ยก็ได้มาตรฐานเพราะเราอะมาดูขิงแล้วก็บอกเกษตรกรแล้วว่าเราอยากได้ขิงประมาณนี้นะไซส์ขนาดนี้นะ ด้านที่2ก็คือเกษตรกรเองที่เขาได้ขายขิงกับเราในราคาที่ไม่ได้ผ่านใครคือขายราคาตามท้องตลาดเลยไม่ได้มาผ่านคนนี้แล้วมาต่อพี่อีกทีหนึ่งคือมันก็ดีทั้งสองฝั่ง
พี่ตูนบอกว่าในกลุ่มน่านอะโกรมีผู้ประกอบการแปรรูปอยู่หลายรายเลยนะครับ ทำให้ปีหนึ่งๆเครือข่ายน่านอะโกรช่วยอุดหนุนผลผลิตจากเกษตรกรเมืองน่านหลายพันตันเลย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ข้าว ผัก แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ตอนนี้ขิงประมาณ1ตัน กำลังไปส่งที่โรงงาน เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อนะครับว่าขิงเหล่านี้ เมื่อไปถึงโรงงานพี่ตูนแล้ว เขาเอาไปทำอะไรกันต่อ
อย่างอันนี้นี่ถ้าปกติเวลาเราไปซื้อนี่เราซื้อมาเยอะแค่ไหนครับพี่
ซื้อก็ประมาณครั้งละประมาณ1-2 ตันแล้วแต่ว่าถ้าล็อตไหนที่มีออเดอร์เยอะก็ครั้งหนึ่งประมาณ
อืม
2-3 ตันเลยขิงเนี่ยของตูนเนี่ยจะ ซื้อก่อนที่จะมีออเดอร์คือเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีออเดอร์แต่ละเดือนอะยังไงค่ะเราก็จะซื้อมาเก็บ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 มาล้างความสะอาดแล้วก็จะบอกพ่อล่วงหน้าว่าเราจะมี
อืม
plan นะว่าเราจะมีผลิตช่วงนี้กี่พันขวดกี่พันขวดค่ะ
อืม
เมื่อก่อนก่อนที่จะทำข้าวจิ้มข้าวมันไก่อะเปิดร้านข้าวมันไก่มาก่อน พี่ๆในกลุ่มคลัสเตอร์ค่ะเป็นลูกค้าข้าวมันไก่ที่ร้านก็มาแนะนำว่าทำไมเราไม่ลองเข้ามาร่วม เข้ามาในกลุ่มเนาะแล้วก็จะมีตั้งแต่การผลิตแล้วก็มีแนะนำการตลาดฉลากอย่างเงี้ยค่ะ ตูนก็เลยเข้ามาในกลุ่มคลัสเตอร์จากนั้นพอเริ่มเข้าปุ๊บ ผลิตภัณฑ์ของเราก็เลยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างบรรจุขวดค่ะ บรรจุขวดมีฉลากเรียบร้อย
เอ๊ะอย่างปกติอันนี้นี่เราไปส่งที่ไหนครับพี่
ล็อตนี้จะเป็นล็อตที่เราส่ง Modern Trade ค่ะ ก็เดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ขวดค่ะโดยเฉลี่ยนะคะ ตูนว่าการที่เราจับมือกันอะมันดีที่สุดเนาะเพราะว่าทุกคนค่ะไม่ได้เก่งเฉพาะไม่ได้เก่งรอบด้านเนาะแต่การที่เรามารวมตัวค่ะจะมีการเติมเต็มให้เราทุกๆด้านเราเติมเต็มให้เขาเขาเติมเต็มให้เราจับมือกันเดินมันก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่ไวขึ้น อย่างน้องหลายๆคนที่เขากลับมาน่านแล้วเขาก็อยากจะทำสินค้าคือมีความรู้เลยแหละแล้วก็มีสูตรของตัวเองแล้วนะคะว่าอยากจะใส่ในขวดอย่างเงี้ยวางจำหน่ายบ้างตูนก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำเลยตั้งแต่เรื่องการจัดเตรียมวัตถุดิบจัดเตรียมคนงานอุปกรณ์ที่เราจะทำนะคะก็มาใช้อุปกรณ์ของตูนได้ก็คือเครื่องต้มบรรจุเครื่องปั่นปรุงผสมเนี่ยค่ะ
เฟิร์นเป็นคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งกลับมาอยู่บ้านในช่วงโควิดพอดี ซึ่งก็เป็นช่วงที่ธุรกิจร้านอาหารของที่บ้านได้รับผลกระทบ จึงจำเป็นต้องปรับโมเดลธุรกิจใหม่ หันมาทำน้ำจิ้มขายควบคู่กันไปด้วยครับ
ก็คือที่บ้านน้องทำเกี่ยวกับร้านอาหาร แล้วคราวนี้ปุ๊บน้องก็มีความคิดว่าน้องอยากจะเอาผลิตภัณฑ์ของตีร้านเนี่ยเป็นสูตรของร้านเนี่ยออกมาก็เลยคิดมาเป็นน้ำจิ้มพอน้องคิดที่จะทำน้ำจิ้มปุ๊บมันก็เป็นความคิดต่อมาว่าเอ้ยเขาจะเริ่มยังไงเขาจะไปแบบไหน แล้วน้องก็เป็นความโชคดีที่ต้องได้มาเจอกับคลัสเตอร์น่านอะโกรจากปีๆเปิ่นกะมาฟังไอเดียมาฟังความคิดน้องกะ
อืม
บอกว่าเฮ้อน้องมาเจอกับกลุ่มเครือข่ายกลุ่มเครือข่ายที่ว่านี่ก็เป็นปีตูนน่านอะโกรซึ่งปีตูนเปิ่นทำเกี่ยวกับผลิตน้ำจิ้มอยู่แล้ว
พอได้รู้จักกับพี่ตูน เฟิร์นก็เลยได้ลองเอาสูตรน้ำจิ้มต่างๆของร้านตัวเอง มาบรรจุขวดขาย โดยขอใช้โรงงานของพี่ตูน แล้วก็ให้พี่ตูนสอนขั้นตอนต่างๆครับ
แต่มันต้องอยู่ซ้ำหนึ่งเนี่ยนะมันถึงจะ
ไม่เป็นไรระหว่างนี้เราก็ หยุดไม้พายก่อน
มันต้องเหลือเท่าไหร่คะคุณ
90ค่ะ90
อืมพี่การ์ตูนครับอย่างนี้เฟิร์นเขามาทำกับเรานานหรือยังเอ่ย
น้องเฟิร์นมาทำ2รอบแล้วค่ะรอบแรกก็จะมาทำน้ำจิ้มทั้งหมด4ชนิดเนาะก็ประมาณเกือบ 2,000 ขวดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเฟิร์นก็ล็อตนี้เป็นล็อตที่น้องเฟิร์นเขาก็จะเตรียมที่จะวางขาย
อืม
modern trade ด้วย พอล็อต2ก็เป็นการ
อืม
reorder อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน้องเฟิร์นเขาก็ขายดีเนาะหมดปุ๊บก็เตรียมพร้อมเพื่อที่จะส่งล็อตต่อไป
อ่า
อย่างวันนี้นี่เราจะทำกี่ขวดครับรอบนี้
รอบนี้น่าจะได้ประมาณ200ถึง300ขวดเจ้า
เอา แล้วทำเป็นปกตินี่เราทำหนักก่อน
ปกติก็จะทำเป็นปันขวดขึ้นไปเจ้า
อ๋อต่อรอบเนี่ยครับ
เจ้าต่อรอบเจ้า
อ๋อมาบ่อยแค่ไหนครับ
ตอนนี้ตีทำกับมีไป1 ถึง 2 ล็อตแล้วเนาะเจ้าก็
อ๋อ
ถ้าเหลือสัก500ขวดเขาก็จะสั่งผลิตใหม่เลย
อ๋อ
เอาตัวไปทุบใช่ไหม ตั้งให้พอดีอ่ะ โอเค พี่เอาผ้าให้ แรกๆน้องเฟิร์นเขาก็มีสินค้าหลายตัวเนาะตูนก็เลยแนะนำว่างั้นเราลองตัวที่น้องเฟิร์น คิดว่าเด็ดนะคะแล้วก็อยากจำหน่ายเนาะเราก็มาแชร์เครื่องแล้วก็แชร์ความรู้ในการผลิตยังไงให้ได้มาตรฐานเตรียมวัตถุดิบยังไงเตรียมคนงานที่จะผลิตยังไงทุกอย่างตรงนี้คือเราก็จะแนะนำน้องว่ามันมีผลหมดเนาะในเรื่องความสะอาดแล้วก็เรื่องสิ่งเจือปนตั้งแต่เริ่มต้นการเตรียมวัตถุดิบเลย
เพราะว่าการทำแบบนี้เขาก็ต้องคิดที่อยากจะมีโรงงานเป็นของตัวเองแล้วการที่น้องได้มาเจอปีตูนเนี่ยมันทำให้น้องมีเปิดประสบการณ์หลายๆอย่างและเขาจะได้เรียนรู้ตัวว่าการที่เขาจะก้าวตั้งแต่แรกไปถึงจุดที่จะมายืนเป็นโรงงานได้มันจะต้องเจออะไรมาของ
น้องเฟิร์นเล่าให้ฟังครับว่า นอกจากได้ลดต้นทุน เพราะพี่ตูนคิดค่าบริการอุปกรณ์ต่างๆ ต่ำกว่าที่อื่นประมาณ 3 เท่าแล้ว สิ่งที่เฟิร์นได้เต็มๆ ก็คือองค์ความรู้ในการผลิต ตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบ เรื่องการบริหารโรงงาน และวิธีการใช้เครื่องมือแต่ละอย่าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับสำคัญอย่างยิ่งในการนำไปต่อยอดในอนาคต
จากที่เขาต้องเดิน1 ถึง 10ใช้เวลา6 เดือนถึง1 ปีแต่เนี่ยเขาใช้เวลาแค่1 เดือนเขาก็สามารถออกผลิตภัณฑ์ของเขาได้เลยมันเป็นขั้นตอนที่รวดเร็วแล้วก็ใช้เวลาสั้นสำหรับคนที่ต้องการเริ่มธุรกิจใหม่ปกติเขาจะต้องไปหาแหล่งนั่นแหล่งนี่ว่าเขาต้องผลิตยังไงทำฉลากยังไงแต่พอเขามาเจอกันปุ๊บมันทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเจ้ามันจบภายในขั้นตอนเดียว
มือจับ นิ้วชี้ตรงนี้ แล้วก็ลูบไปข้างใดข้างหนึ่งก่อนลูบ ยกขึ้นเลย
ยก
แล้วก็กรีดแล้วก็ฝั่งนู้น แล้วก็มองข้างหลัง โอเค มันจะเป๊ะเลย
ปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มแบบต่างๆของน้องเฟิร์นสามารถวางขายที่โมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่ได้บ้างแล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นภายในเวลาแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ถือว่าเร็วมากๆเลยครับ และในเรื่องตลาดน่านอะโกรเองก็มีพื้นที่ส่วนกลาง ที่ได้ไปประสานกับร้านค้าต่างๆในจังหวัด และพยายามมองหาช่องทางการขายใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ และส่งไปขายยังต่างประเทศครับ
ทาได้เนี่ย
พี่ตูนกับน้องเฟิร์น
หมดเลย
เป็นอีกตัวอย่างนะครับ ที่ทำให้เราเห็นประโยชน์ของการจับมือกัน ระหว่างผู้ประกอบการภาคการเกษตร ส่งต่อรายได้สู่เกษตรกรในพื้นที่ และกระจายไปยังลูกหลานคนรุ่นใหม่ ที่อยากเริ่มต้นธุรกิจแปรรูปสินค้าเกษตร
แล้วห้อยท้ายด้วยคลัสเตอร์เพื่อที่ว่าหนึ่งเราจะได้มี
ชื่อของสินค้า แพงกว่าแพงเพราะอะไรแล้วเราได้กำไรจากตัวนี้กับตัวนี้อันไหนมันได้มากกว่ากันให้เลือกอันที่ได้กำไร
คำว่า lean อ่ะ ที่ยอดบอกอ่ะเราจะยิ่งใช้ resource น้อยมาก การใช้งบการตลาดเราจะน้อยลง
ใช่เขาก็เลยให้มาเจาะว่าอ่ะโอเคถ้าสอง
วันนี้สมาชิกส่วนหนึ่งของกลุ่มน่านอะโกรมาประชุมกันครับ ซึ่งแต่ละคนก็เอาสินค้าของตัวเองมาพูดคุยกัน เพื่อวางแผนและก็หาช่องทางการตลาด
อย่างที่ทำวันนี้เราพบว่าหลังจากที่เราขายสินค้าของเราไปนะคะ ช่วงนี้เนี่ยสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยก็การขายของก็ยากลำบาก พวกเรามานั่งช่วยกันวิเคราะห์สินค้าของแต่ละคนเพื่อที่จะมองหาลูกค้าที่ใช่และเป็นลูกค้าที่ต้องการสินค้าของเราจริงๆ มาใช้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน มาแนะนำกันและกัน มาหาข้อมูลเหมือนการทำ Marketing Research เล็กๆ โดยการฟังจากเสียงของคนอื่น ซึ่งสมมุติตัวเองว่าเป็นลูกค้าของเราแบบนี้ค่ะ
พี่อารีเล่าให้ผมฟังเพิ่มเติมครับว่า ตอนนี้สมาชิกกลุ่มน่านอะโกร มีรวมกันมากกว่า 70 คนแล้วครับ
เราเป็นกลุ่มผู้แปรรูปที่รวมตัวรายเล็กๆก็จริงแต่เมื่อเรารวมตัวกันเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มของเราเนี่ยรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรเนี่ย 3-4 พันครัวเรือนเลย ซึ่งเป็นเกษตรกรท้องถิ่นในจังหวัดน่าน นะคะ และเราก็ซื้อในราคานำตลาดแล้วเกษตรกรเนี่ยก็ ช่วยลดเรื่องของ ภาระเรื่องของค่าขนส่ง เพราะว่าเป็นการขนส่งเองภายในจังหวัด นอกจากนี้เนี่ยมีการจ้างงานร้านค้าต่างๆก็ได้รับส่วนต่างในการขายสินค้าของสินค้าเกษตรแปรรูปเนี่ยไปยังนักท่องเที่ยวหรือว่า คนลูกค้าอื่นๆอีกนะ
น่าสนใจนะครับ จากผู้ประกอบการรายเล็กๆ มารวมตัวกันช่วยกันบริหารจัดการ เชื่อมโยงต้นทุนที่แต่ละคนมี ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนด้านเครือข่ายผลผลิต หรืออุปกรณ์หนักอย่างโรงงาน จะสามารถสร้างคุณค่าสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม และส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และไปจนถึงปลายน้ำ
อย่างนี้เห็ดในนี้มีเห็ดอะไรบ้างพี่
ตอนนี้ที่เหลือตัวเดียวในห้องนี้ก็เป็นออรินจิครับ
เช้านี้ผมชวนมาที่นี่ครับ โรงเห็ดออเรนจิของพี่ก่อ สมาชิกอีกคนของกลุ่มคลัสเตอร์น่านอะโกร พี่ก่อทำอาชีพเพาะเห็ดมา 3-4 ปีแล้วครับ เกิดไอเดียอยากเอาเห็ดที่ได้ไปแปรรูป เพื่อเป็นอีกช่องทางในการสร้างรายได้
วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทดลองแปรรูปครับ การแปรรูปเนี่ยครับบางทีมันยากให้เรามีโอกาสตลาดที่มันสูงขึ้น เหมือนกับว่าวันนี้ครับสินค้าของสดเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ วงในจังหวัด แต่ว่าถ้าเราแปรรูปเนี่ยครับเราสามารถส่งออกในต่างจังหวัดหรืออนาคตต่างประเทศได้ครับ เพราะว่าเนี่ยครับการลงทุนในการที่จะเนี่ย ระบบ ของห้องแปรรูปอาหารเนี่ยมันลงทุนค่อนข้างสูงนั่นก็คือถ้าเราบ่ได้มีกำลังที่มันมากครับเราก็ใจขอใช้พื้นที่เขาในการทำแล้วก็เขาก็จ่ายเป็นการดำเนินการไปครับมันจะทำให้เรา ไปตลาดได้เร็วกว่าที่เราจะต้องหาเงินมาลงทุนในเรื่องของการทำโรงตัดแต่งหรือว่าโรงของการแปรรูปครับ ถ้าเรายังเป็นสเกลน้อยๆครับและการที่เราจะเอาไปโรงงานใหญ่ๆเนี่ยมันก็คือเป็นการลงทุนที่สูงกว่าที่เราจะใช้โรงงานน้อยๆเพราะเราบ่ได้มีเราจะต้องดูกำลังผลิตตัวว่าแต่ละรอบเนี่ยเราอาจจะมีผลผลิตบ่มากน้อยบ่เท่ากันเนี่ยครับในการที่เราใช้พื้นที่เนี่ยมันยังเรายืดหยุ่นได้มากกว่า
หลังจากตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาเอาไปทดลองทำเห็ดกรอบกันครับ ที่โรงงานแปรรูปถั่ว ของพี่อารี ซึ่งอยู่ในเครือข่ายน่านอะโกรเหมือนกัน
เนี่ยประมาณนี้ครับคือมันบางๆประมาณนี้แหละครับ เขากลับมาอู้กับปีอาลีว่า เขาอยากจะขอใช้พื้นที่ซึ่งพื้นที่เป็นห้องครัวตีปีอาลีสามารถขออย.ได้แล้วก็เขาก็อู้ว่า พื้นที่อุปกรณ์ปีอาลีมีพร้อมในโปรเซสที่เขาอยากจะทำครับก็เลยว่ามาขอใช้พื้นที่ปีอาลีกับพนักงานปีอาลีมาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มครับถ้าเป็นผู้ประกอบการรายเล็กๆครับในเมื่อเขามี ต้องลงทุนในเรื่องของการผลิตใน โรงเฮ็ดแล้วอ่ะถ้าเราต้องมาลงทุนตัวนี้ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายที่มันสูง วันนี้ผมเอาเฮ็ดมาประมาณ 3-4 กิโลครับมาทดลองกันว่าปริมาณที่เขาเนี่ยมันจะได้ผลผลิตผลิตภัณฑ์กี่ถุงเนี่ยครับทดลองเครื่องมือตัวเพราะมันก็เหมือนกำลังเขากำลังทดสอบระบบ ใหญ่กันก่อนนะครับ
พี่มองว่าตลาดมันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ ถ้าคนชอบถั่วเขาก็จะซื้อถั่ว ถ้าคนชอบเห็ดเขา ก็ซื้อเห็ด พี่ว่าผู้บริโภคในทางกลับกันมันเป็นโอกาสให้ผู้บริโภคได้มีทางเลือกหลากหลาย พี่ว่าพี่ไม่ได้เสียอะไรด้วย ในขณะเดียวกันถ้ามองในมุมธุรกิจเนี่ยพี่ได้ utilize อุปกรณ์ พี่ได้ utilize อาคารผลิต แรงงานของพี่ได้ใช้ได้ทำงาน ได้เต็มศักยภาพมากขึ้น ต่างคนต่างได้รับประโยชน์ก็คือวินทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อย่างอันนี้นี่ถ้าพี่ทำเองนี่ไหวเหรอครับ
บ่ไหวครับอุปกรณ์มันราคาสูงมากเลยครับ
อ๋อก็คือแค่อันนี้นี่เราก็ไม่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้แล้วครับ
อ๋อโอเคได้อันนี้รออีกกี่นาทีครับเนี่ย
น่าจะประมาณเกือบๆชั่วโมงครับ
เนี่ยครับจากเห็ดแบบนี้ครับกลายเป็นเรียบร้อยแบบนี้ได้ครับภายในแค่วันเดียวครับ อันนี้ก็คือเกิดจากการที่เรียกว่าเชื่อมใช้ทรัพยากรร่วมกันครับ เพราะว่าจากผู้ผลิตต้นน้ำอย่างพี่ก่อพอได้มาเจอกับผู้แปรรูปนะครับอย่างพี่อาลีก็ เนี่ยครับภายในวันเดียวก็ได้เรียบร้อยแล้ว
พี่ก่อเป็นอีกตัวอย่าง ที่ทำให้เห็นได้ชัดนะครับ สำหรับประโยชน์ของการแชร์ทรัพยากรร่วมกันในเครือข่าย เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือแปรรูปสินค้าตัวเองเพราะผมคิดว่าไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับเกษตรกรสักคนที่มีวัตถุดิบ มีไอเดียแปรรูปจะสามารถเข้าถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเพื่อทดลองใช้ในการผลิตจริงๆโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อย ที่มีต้นทุนไม่มาก
การรวมตัวกันตลอด 4 ปีที่ผ่านมามันได้พิสูจน์นะคะว่าพวกเรามีความเข้มแข็งไม่ว่าวันนี้เราจะมีงบรัฐสนับสนุนหรือไม่มันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ปลูก กลุ่มผู้ประกอบการผู้แปรรูป ที่ท้ายที่สุดเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนำเสนอส่งมอบสู่ผู้บริโภค พี่ว่ามันไม่ใช่กระแส
ถ้าเขาทีเขาทำอ่ะเขายังให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ชุมชนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเติบโตด้วยตัวเองได้ มีสามารถเลี้ยงตัวเองได้และสามารถดูแลสังคมดูแลสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ได้ผมเชื่อว่าวันนี้ครับพื้นที่ของน่านมันจะเติบโตได้ต้องอาศัยคนหลายๆคนบ่ได้เพียงแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
จากการเดินทางครั้งนี้ ทำให้ผมเห็นโมเดลที่น่าสนใจมากๆของคนน่าน ที่พยายามออกแบบธุรกิจของแต่ละคน เชื่อมร้อยจากต้นน้ำไปยังปลายน้ำให้ทั้งระบบอยู่ได้ ด้วยแรงหนุนที่เกิดจากคนภายในพื้นที่ด้วยกันเอง
มันคือความเข้มแข็งว่า คือเราถ้าเราขายได้เราไปต่อได้ คนข้างหลังที่เขาคอยเป็นหลังบ้านให้เรา อย่างเช่นเกษตรกรเนี่ยค่ะเขาก็ไปพร้อมกับเราได้เหมือนกัน
จริงจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับการทำธุรกิจเนาะแต่ว่าพอได้มาอยู่ในกลุ่ม น่านอะโกรเสร็จมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้น
ทุกคนน่ะมีจุดเด่นของตัวเองในขณะที่ทุกคนก็มีจุดอ่อนที่พี่คิดว่าเราสามารถเติมเต็มกันและกันได้มันการรวมกลุ่มกันน่ะมีแต่ประโยชน์ทุกๆฝ่าย
ผมเชื่อว่าวันนี้เศรษฐกิจในชุมชนอ่ะมันสามารถขับเคลื่อนได้คนในชุมชนซึ่งเกษตรกรก็ดีซึ่งผู้ประกอบการก็ดีหรือแม้แต่หลากหลายอาชีพคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านจะได้รับผลประโยชน์คุณภาพชีวิตของทุกคนก็จะดีขึ้น
อย่างที่เราเคยได้ยินกันครับ ว่าเมื่อก่อนเราต้องพัฒนาจากเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการทางการเกษตร ถึงจะสามารถอยู่รอดได้ แต่ตอนนี้ลำพังการเป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวแล้วอยู่รอดเนี่ยก็ไม่ง่ายแล้วครับ การจับมือกันเป็นเครือข่ายมองทุกๆส่วนในเส้นทางการผลิตให้เป็นธุรกิจเดียวกัน ให้โตไปพร้อมๆกัน อาจเป็นอีกหนทางหนึ่ง ที่ทำให้อยู่รอดได้ในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน และทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวของ Localist ชีวิตนอกกรุง วันนี้ครับ